กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแต่เกิดใครเห็นแต่อันนี้เห็นคราวที่แล้วเอา1 ชั่วโมงความยาว1 ชั่วโมงเนี่ยเขาบอกมันจบเลยนะฮะใช่ฮะมันจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยกำลังจะไปทำคลิปต่อไปเดินเข้าไปปุ๊บ ปิดไว้ที่เป็ดครับ ซึ่ง วันนี้ผมไม่มีอะไรจะมาสร้างให้ทุกท่านดูเพราะว่าผมไอเดียหมดตั้งแต่ตอนช่วงที่ผมได้ของอื่นๆมาใช้นะตอนแรกก็มีไอเดียเต็มเลยแต่ตอนนี้ก็คือ แทบจะไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรดี แต่เพื่อคอนเทนต์จะได้อยู่ต่อไป อาจจะมีลงคลิป short มั่งแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ นี่ที่ลับเดี๋ยวนะตอนแรกยังเป็น Among Us อยู่เลยนี่หว่า โอเค save ที่หนึ่งอันนี้ตั้งใจสุดแล้วสร้างมาโคตรใหญ่ ใหญ่จริงๆคือแบบใหญ่มากซุ่มอัปเดตอยู่นานนานนี่ แต่ละจุด กำลังโหลดนะครับรอก่อนซึ่งผมนั้นเพราะว่าในเกมเนี่ยไอเกมของจริงมันก็ไม่เหมือนกับเกมที่ผมสร้างใช่ไหมล่ะ แต่ของผมสร้างเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยก็คือผมเนี่ย ไม่สามารถทำห้อง flicker ได้เพราะว่าสาเหตุที่ว่า มันเป็นอย่างนี้เนาะก็คือ ไอ้ผมทำห้อง flicker ไม่ได้เนี่ยมันก็มาจากสาเหตุไอ้ที่ มันขยับเองไม่ได้ฮะใช่ครับไอ้บล็อก piston เนี่ยไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าบล็อก piston เนาะ มันจะสามารถดันได้ก็จริงนะแต่ว่ามันจะดันไปไม่ถูกจุดที่ตัวละครตั้งอ่ะ ก็คือถ้าเกิดผมจะให้มันขยับไปอยู่ที่เดียวตลอดเวลาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องของมันไหม แล้วก็คือไอ้บล็อก piston เนี่ยไปหาก่อน บล็อก piston เนี่ยมันจะทำการขึ้นแล้วก็กลับ นะ อันนี้คือขึ้นอันนี้คือกลับนะฮะ ซึ่งนั่นแหละฮะ flicker จะต้องเดินกลับแบบถอยหลังนี่มันโคตร genius เลยถ้าเกิดทำได้นะ แล้วก็นี่คือขนาดใหญ่มาก แต่ถึงไม่จะใหญ่แค่ไหนฮะนี่ดู ตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงนี้จะโดนไม้ปิดเอาไว้พร้อมกับก้อนหินทับตอนนี้เอาออกแล้วเพราะว่า นี่ฮะใช่ฮะชั้น2อยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ ทำไม่เสร็จครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตามหลักฟิสิกส์เลยแล้วนึงนะ เฮ้ แจะลูกอม แต่ทุกคนมันอยากรู้ว่าเบียวโบนไหนแล้วหาลูกอมจากไหนก็ต้องหาจากตอนอีเวนต์ฮาโลวีน เนี่ยผมก็สร้างมาแล้วระดับหนึ่งเนาะแล้วก็นี่ลูกอมตัวเล็กจะได้สามารถย่อได้ ผมเอาไปเป็นตัวแทนปุ่มย่อนะเพราะในเกมไม่มีปุ่มย่อแล้วก็ทุกอย่างจะเกือบเหมือนเกมดอแบบ 100% เลยแต่ว่ามันจะเป็นอย่างอื่นแทนนะผมจะปรับให้มันใช้บล็อกไปประหยัดขึ้น เนี่ย แค่นี้ รอบล็อกไม้ไปแล้วจาก787บล็อกตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่เนี่ย เหลือประมาณ433บล็อก ไอ้ตรงจุดนี้เราจะต้องเนี่ยในเกมที่ผมสร้างนะมันจะต้องตามหาของรางวัลก็ได้หรือว่าจะไม่หาก็ได้ แล้วผมจะพาไปดูนะว่าเกมมันเล่นยังไง ก็คือตรงเนี้ยผมน่ะเคยสร้างลิฟต์แล้วแต่ว่าปัญหาคือลิฟต์มันเสียฮะทำให้ผมก็ แบบกำลังคิดดิทำไงดีว่า งั้นเอาไปอย่างนี้แทนแล้วกันนะ นะอันนี้ก็กุญแจเนาะ กดปุ๊บเนี่ยลิฟต์มันก็จะทำงานเนาะ มันจะเป็นลิฟต์หล่นลงมานะ ก็คือพอลิฟต์หล่นลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเห็นด้านล่างได้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นลิฟต์ที่พังแล้ว โอ้ เหมือนว่าตอนที่ผมตัวเล็กแล้วก็ใช้ลูกอมนี้ก็จะมีปัญหาเยอะนั่นแหละ เพราะลูกอมแม่งกระโดดโคตรสูง แล้วตรงนี้เพื่อนบอกว่าเมื่อไหร่เองจะแก้บั๊กสักที มันเป็นจุดที่เราต้องลอดตัวผ่านเข้าไปฮะซึ่งมัน พอตัวละคร skin ใครตัวใหญ่มันใช้การไม่ได้ไงมันเข้าไม่ได้โอเค นี่ครับต่างๆนานาแล้วก็ตรงนี้อันนี้เพื่อนเข้าได้นะ นี่ครับรางวัลชิ้นที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ ชิ้นที่หนึ่ง ก็คือถ้วยอันดับที่หนึ่ง นี่อยู่เชื่อมมาจากประตูตรงนั้นนะฮะแต่ว่า เนี่ยพอมาตรงนี้จะเป็นกองขยะเนาะ ตอนแรกผมกะว่าจะวางไว้เฉยๆแหละเป็นของตกแต่งอ๋อแล้วเมื่อกี้ก็คือไปเปิดคันโยกสีเขียวนะมันเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ผมทำให้มัน make sense ยิ่งขึ้นนะก็คือตอนที่มันวิ่งมาเนี่ย มันจะช้าๆหน่อยใช่ไหมแต่พอมันวิ่งมาใช่ป่ะมันก็ต้องไปติดอยู่ที่กองไฟเพราะมันร้อนนั่นเอง ใช่มันร้อนมันก็ต้องไปติดอยู่ที่กองไฟแล้วก็ไปต่อไม่ได้ นั่นแหละฮะ หรือว่ามันโดนไม้กันผมก็ไม่ได้สร้างเอาไว้ตอนแรกผมคิดว่าจะมาถึงตรงนี้ อันนี้รางวัลชิ้นที่สองหาง่ายมากเลยฮะแล้วก็ในตู้ก็แอบได้นะแต่ว่าเพื่อนเขาไม่เคยชอบแอบกัน รัดหรือเอ็มวูดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเพราะว่ามันยากเนาะ อันนี้คือตู้ไฟ ซึ่งอันนี้ร้านขายของของเจฟ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับตอนแรกมันเป็นลูกอมนี่ฮะ นะ ตอนแรกจะเป็นลูกอมสามสีก็คือลูกอมสีชมพู สี เหลืองแล้วก็สีม่วงสีม่วงทำให้กระโดดสูงสีเหลืองทำให้วิ่งได้นะ แต่ตอนแรกไอ้สามชิ้นเนี่ยมันคือเป็นสามอันนี้มาก่อน แล้วก็นี่คือเจฟ ก็คือจ่ายเงินกับเจฟไปก็ได้ประโยชน์เนี่ยฟิกเกอร์ผมก็เลยเอามาทำเป็นตัวดีแทนเพราะว่าขยับยากเกิน นายมาทำไมน่าโอเค ไปหาของชิ้นที่สามโอเค ก็คือเพื่อนไม่มีใครไปตรงนั้นก่อนแน่นอนฮะเพราะว่ามันไม่เห็นฮะ มันก็เดินมาตรงเนี้ย เนี่ยแต่ก็จะเหมือนว่ามันจะแทบไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่า มันจะไม่ใช่การนี่ก็นี่กับดักแล้วก็นี่คือด่านสุดท้ายมีตุ๊กตาตีนแล้วก็มานี่ ผมก็จะพิมพ์ไม่ค่อยเก่งนะแล้วมีซีก็จะมาแล้วก็นี่ จบเกมนะฮะ ซึ่ง ตอนช่วงภาคหนึ่งที่ผมเคยทำเนี่ยมันเป็นภาครีเมคเนาะ ตอนช่วงก่อนไหนที่ผมทำอ่ะมันไม่ใช่ภาครีเมคด้วยตอนนั้นประตูอ่ะจะเป็นแบบนี้เว้ยประตูโดนน้ำหมึกของซีกันนะฮะ เนี่ยไอประตูเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยฮะแต่ว่าจะโดนซีกันเอาไว้ จะกลายเป็นสีดำๆแล้วไม่มีกระจกด้วยแล้วหลังจากนั้นก็คือพอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะ warp ไปหากิจ แล้วกิจก็จะพาเรา warp กลับเข้าไปทางอีกประตูหนึ่ง นั่นแหละฮะ แต่พอนี่ อันนี้ผมทำไว้เฉยๆเพราะว่าไม่มีอะไรทำนี่ก็ ปิด อันนี้ผมกำลังรอทำอยู่นะว่าจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้รู้เลยว่ามันจะต้องทำอะไรดีระหว่างหมึกหรืออะไร นี่ ตรงไว้นี่ อายนะครับ ก็คือมันมีการผิดพลาดการทางเทคนิคในการหักลูกตาหรือหักเหอะไรนิดหน่อย ก็คืออาจารย์นั้นมันเดินมาแค่ตึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้แต่ว่าเพื่อนเนี่ยมันเลาะมาอย่างนี้เว้ย เลาะมาอย่างนี้ตบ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 แล้วก็ตายตรงนี้ ของชิ้นที่3ที่ฟิกเกอร์ว่า ส่วนไอ้ตรงนี้ผมจะไม่ปิดไว้นะมันดูดีอยู่แล้วอ่ะมันดูดีของมันอยู่แล้วนะ แต่ผมก็น่าจะต้องปิดตรงนั้นไว้สักหน่อยแหละเนาะแต่ว่าเนี่ยมันดูดีของมันอยู่แล้วนะมันก็ดูแบบนี้ของมันอยู่แล้วผมก็เลยจะไม่แก้แล้วมันดูดีอยู่แล้วเหมาะอยู่แล้ว จะลงกลับมาหาฟิกเกอร์นะ ฟิกเกอร์ยังไม่มีคำพูดเลยต่อ พอเก็บของ3ชิ้นเนี่ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เราจะต้องทำการเดินทางออก ไปก่อนนะ อาจารย์เล่นให้จบก่อนก็ได้นะเพราะว่า ผมเนี่ยจะข้ามมาให้ดูเฉยๆเพราะว่า ถ้าเกิดเล่นจบแล้วเนี่ยก็จะสามารถ reset ตัวละคร แล้วเราจะต้องมา PVP ตรงนี้ก่อนด้วยนะเราถึงจะได้3รางวัลอันนั้น พอเราได้3รางวัลนั้นครบเนี่ยเราก็แค่เราจะต้องเอา3รางวัลที่เราได้มาในเกมเนี่ยเอามาวาง ใครทำอะไร คืออย่าง อยู่ดีก็มาระเบิดบ้านกูเฉยเลยอ่ะ ก่อนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เนี่ยมันจะอยู่ในโหมดของอันนี้นะธง แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้พอเรา PVP ตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาธงเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เว้ย ไม่ใช่ดิ ถ้วยรางวัลเอามาวางตามลำดับความสูงซึ่งจะอย่างนี้เลยเนาะ อ่าฮะ เพื่อนมันโกงนะฮะแล้วไอ้ชิ้นที่3นี่ก็คือผมมีแค่ชิ้นเดียว จะต้องกลับลงไปเอาจริงๆจะต้องกลับลงไปเอา โอ้ย น้อย โชคดีเปิดโหมดทันไวติดลูกกรง โอเคต่อมา เรือไปเลยดีกว่าเพราะไม่น่าติดต่อ ฟิกเกอร์เอ็งทำอะไร เออ เห็นนี้ได้วะ เลาะมา มีอยู่ถ้วยเดียวเลย เข้าใจว่าฟิกเกอร์ อืม อืม อือฮึกระโดดไป นี่ก็ทำแบบนี้แบบทำเองมาเลย การอัปเดตนู่นอัปเดตนี่อัปเดตนั่นก็จะเริ่มก็คือขี้เกียจในบางครั้งผมเลยไม่ค่อยจะได้อัปเดต แล้วก็นี่ นำรางวัลที่3เนี่ยมาวางไว้นะครับครบแล้วแล้วผมก็จะให้พร1ข้อก็คือให้เลือกลูกอมได้1ชิ้นสำหรับเพื่อนๆนะเพราะว่า เพื่อนเขาไม่มีลูกอมเนี่ยลูกอมนี้กับลูกอมนี้แล้วก็ลูกอมชิ้นนี้เพราะว่าถ้าเกิดลูกอมย่อเนี่ยมีอยู่ในนั้นให้อยู่แล้วนะ เนี่ยผมได้ตอนช่วงแรกๆก็ได้มาน้อยนะแต่พอผมเก็บไปเก็บมาเพื่อล่าหาไอ้นี่ได้ไอ้นี่มา3ชิ้นส่วนไอ้นี่คือได้มาเยอะมากครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันมีอยู่แค่3สีแล้วพอตอนแรกมันไม่มีสีชมพูเลยตอนแรกผมก็ได้แค่3สีเนี่ย3สีเนี่ย ผมก็คิดว่ามันมีแค่3สีแต่พอผมเห็นเพื่อนเนี่ยมันไปเอาลูกอมสีชมพูมาจากไหนไม่รู้เว้ยแต่ว่ามันมีเม็ดเดียว ผมก็เอ๊ะ หรือว่ามีสีผมก็เลยต้องแล้วผมก็เลยการใช้อันนี้ครับ นี่ตอนนี้ขอเก็บลูกอมก่อน ไม่เป็นไรหรอกพลังงานหมดพอดี นี่ครับจุดจุดจุด นี่คือตอนที่อีเวนต์ฮาโลวีนอยู่ครับ <laughs> ยาล่าหาลูกอม <laughs> ใช่ฮะยาล่าหาลูกอมก็คือ เอ็ดเนี่ยจะขับขี่ง่ายมากเลยก็คือทำการขึ้นไปนอนแล้วก็บินเฟลแล้วก็ทำการลง เนี่ยเอา jetpack ไปด้วยนะมันมีมือมรณะด้วยในการมาคว้าตัวไป แล้วจากนั้นตรงแล้วต่อไปคืออันไหนดี มาดู save นี้นี่ผมทำให้กับเพื่อน อันนี้นะบ้านจะไม่ใช่รูปทรงอย่างนี้หรอกจะมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำการเอียงนิดน้อยแล้วก็จะเป็นประตูอย่างนี้แหละ เปิดไปเนี่ยจะมีเนี่ยนูบ คนหนึ่งครับเอาลูกอมมาให้ขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงด้วยนะว่าจะได้สีอะไรอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้แต่ผมได้สีชมพูมาแค่3เม็ดเองถึงแม้ผมอยากได้5เม็ดก็เหอะ เนี่ยสีฟ้าอะไรเงี้ย ถึงแม้ลูกอมมันไม่ทำงานนะครับต้องไปวางพื้นก่อน โอเคสีฟ้าอะไรอย่างงี้แล้วก็เนี่ยสีเหลืองสีเนี่ยแต่สีเหลืองได้ง่ายสุดเลยนะ สีม่วงผมก็ได้ง่ายอยู่โอเค แต่คือเล่นไปเคาะแล้วก็ดูจากสภาพในการเคาะบ้านดิ เคาะบ้านมันยังไงว่าถึงได้อย่างนี้ แล้วก็มันจะมีบ้านอันหนึ่งนั้นที่แจ็คพอตมากแบบแจ็คพอตโคตรๆก็คือเนี่ย เห็นว่าไง เนี่ยได้ลูกอมสองสีเนี่ยพร้อมกัน จากบ้านหลังเดียวซึ่งแบบโคตร what the fuck ซึ่งถ้าเกิดนับลูกอมนี้ไปเนี่ยไอ้2เม็ดเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับ หมายถึงว่าผมน่าจะเปิดไว้สักประมาณ200กว่าๆได้แล้วนะ <coughs> นี่นะไม่น่าจะสัก200น่าจะ300เลยแหละ แต่ว่าน่าจะ200กว่าๆนะเพราะดูจากสภาพแล้วคือน่าจะ200 200คือแบบเปิดประตูเปิดไปหาบ้านแต่ละบ้าน200เกิดสีขาวมั่งเกิดอะไรมั่งตัวกลายเป็นนูบมั่งก็ไม่ได้สนใจแล้วไปเนี่ยใช้ยาจุดๆในการเก็บลูกอมอะ มาดูเดี๋ยวคลิปจะยาว อันนี้ใหญ่ ใช่ฮะตอนนี้ผมได้ลูกอมสีชมพูมาแรกๆ เอาอันนี้มาวางกับบล็อกเค้กแล้วก็วางไอ้นั่นไอ้เครื่องใส่ มันแบบใหญ่มากพลังงานใหญ่หลวงก็ดูคือมันก็กระโดดสูงเลยนะลูกอมสีชมพูเอาโอ้จะว่าไปลูกอมก็หมดแล้วนี่ว่ะ แล้วให้ใครก็มาก็ได้พออย่างนี้ก็ไม่ได้สนใจแล้ว มาก็เหมือนไม่ได้มีใครให้มาฮะ โอเคแล้วก็มาดูเซฟถัดไป รถ Time Traveler Clockman มันเป็นรถที่มาจากอนาคต มันมาเป็นแบบฟิวเดด เพื่อนเป็นไรวะ งง <laughs> ไม่เป็นไรฮะใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้คืองงมากว่าจะเปิดทำไม นะ โอเคแล้วทำไมเกิดอยู่บนหัวเพื่อนเลยวะเนี่ยโอเค มานี่คือฐานลับจะเป็นอันนี้นะครับ Camera Repair Room ช่วงแรกที่ผมต้องการสร้างเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ได้สร้างแบบโคตรไฮเทคมหากาฬอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้แม็ก นี่แม็กจะเป็นยานที่แบบพุ่งไวมากแล้วก็ปลา 1.0 ซึ่งปลาจะเคลื่อนที่อย่างนี้เนาะมันจะใช้สนามแม่เหล็กซะส่วนใหญ่นะฮะ เนี่ยก็คือนั่งเอาจริงนะผมนั่งอย่างนี้ใช่ไหมช่วงแรกๆก็แบบ โอ้ยทำไมจะไม่มีอะไรไอดีเลยว่าตอนผมมีลูกอมสีฟ้าผมเลยกินเข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะพอดีกับการนั่งพอดีเนาะแต่ว่าผมปรับเป็นตัวสกินสูง โอเคก็ ปลามันจะขับง่ายมากครับ ก็คือเนี่ยเปิดแม่เหล็กเนาะแม่เหล็กแต่ว่าปลาตัวนี้บังคับง่ายนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้พุ่งไวขนาดนั้น ไม่ได้พุ่งไวเหมือนกันอื่นนะใช้แม่เหล็กมันพุ่งไวนะแม่เหล็กอะ เว้ยพากับสีพากับสี ใครสูง ลืมไปว่าตัวเองไม่มีกระโดดสูงเนี่ย โอเคพอทำงานเสร็จแล้วทำไงต่อ อันนี้ reset แล้วก็ นี่ปืน นี่คือโปรเจกต์ที่ผมพยายามจะทำอยู่นะแต่ตอนนี้ยังทำไม่สำเร็จก็สร้างได้ มาประมาณนิดนึงเนาะสร้างมาได้อย่างนี้ สร้างมาได้แค่นิดเดียวเองนี่อย่างนี้เลย นะเพราะว่าปัญหาเยอะ ยังไม่ได้สร้างเสร็จ แล้วก็คาเมล่า 3.0 หรือว่า CCTV 3.0 แต่คาเมล่าไม่เป็น อันนี้ จะเป็นชุดนะฮะเป็นชุดที่ผมเนี่ยก็คือแบบง่ายมากเลยก็คือเดินเข้าไป หลังจากนั้นก็หันเนี่ยหันออกมาอย่างนี้นะฮะก็คือมันเดินเข้าได้แล้วเราก็ทำการหันออกมาอย่างนี้ แต่ว่าเนี่ยผมทำการสร้างขึ้นมาแบบลอกเลียนแบบพี่เฟส มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทำไมมันเข้าไม่ได้ แล้วเราช่วงแรกที่ skin สูงๆเนี่ยก็เลยทำอย่างนี้นะฮะ บอบแล้วก็ทำอย่างนี้หันมาด้านหลัง แล้วก็ใส่บล็อกกาวนะบล็อกกาวจะออกสีอย่างนี้นะเหลืองๆแล้วก็นี่บล็อกกาวบล็อกกาวบล็อกกาว ตอนนี้กำลังรออีกทีอยู่นะแต่ว่าปกติจะลองเห็นเรื่องแต่ขี้เกียจขี้เกียจเอาง่ายๆก่อน แล้วก็นี่จะเป็น ที่เป็นว่า สนุกก็คือสวนสนุกนั่นแหละฮะแต่ว่าผมทำได้ไม่ค่อยโต อ๋อ จำไม่ได้เลยว่าลุงเคยสร้างเองเลยเพื่อน อ๋อ Camera Repair Drone ใช่ไหม ลืมเปลี่ยนชื่อ นี่ Camera Max 2.0 ที่สร้างเองโดยเฉพาะ ก็ในเกมเนี่ยจะมีอยู่2ปืนเนาะก็เป็นปืนคือปืนกลแล้วก็ นี่ครับปืนใหญ่ ซึ่งผมก็เลยสร้างระบบการยิง2วิธีกันขึ้นมาครับก็คือ ปืน กลแล้วก็ ปืนใหญ่นะมันจะทำไป ซึ่งมันจะประหยัดเวลาในการ reload กระสุนได้เยอะเลยแหละแล้วก็นี่คือการเปิด jetpack นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ผมจะไม่ขึ้นไปขี่นะ ปกติใช้บล็อกเค้กขึ้นไปขี่นะผมเนี่ยโอเคพอเปิดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็มาชิ้นต่อไปก็เลย AK AFK 47ก็อันนี้คือจุดที่ผมเอามา AFK เนาะ ซึ่งมันมีเพื่อนเคยอยากมันมีเพื่อนมันถามว่าทำไง เนี่ยทำอันนี้ ปรับให้เป็น45บล็อกก็แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นว่ามันไม่ตรงเนี่ยมันมาจากสาเหตุที่ผมทำที่ทีมสีดำเนาะซึ่งแต่ละทีมเดี๋ยวจะไม่ตรงกันเลยฮะใช่มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าไปที่ต่อไป อันนี้คือบอล ก็เป็นสนามฟุตบอลที่ผมเอามาทำให้เพื่อนเล่นแต่ว่าเพื่อนไม่ยอมเล่นแค่นั้นเลย ก็นี่ ด้วยพลังแห่งลัคกี้โอ้นี่ไงบล็อก เริ่มมาแฮลักกี้นะแต่ผมก็ขึ้นไปแต่ผมก็ไม่ขึ้นขี่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดจะขึ้นไปเปิดก็ต้องเปิด นี่คือรถหนึ่งที่ F1 นะครับ เขาเริ่มจะให้ผมขี่แล้วครับนั่นนั่นนั่นดูดูคือเงิน แต่มันเริ่มแพงแล้ว เกือบ2,000เลยนะฮะไอ้เทปนี้ นี่คือ อีฟิปแทงคาเมล่าซึ่งผมสร้างขึ้นมาจาก เหตุเกิดทุกคนสงสัยว่าไอ้ข้างในทำไมมันตัวอย่างนี้ที่จริงแล้วมันเป็นล้อล่องหน แล้วก็พอตอนที่เกิดสถานการณ์จริงๆเนี่ยผมก็จะสละล้อเลยจริงๆสละอย่างนี้เลยนะแล้วก็ให้มันพุ่งกลับมาที่ฐานตัวล่องหนจะได้ทำการเปลี่ยนอะไรให้มันนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนมันล็อกอุปกรณ์ผมไว้แบบเรียบร้อยแบบ100%นะไปแล้ว มันคืออย่างที่เรียกว่าไปแล้วของแท้ นี่คือเทอินฟิตแทงของแท้ อ่ะเปิดแม่เหล็กไว้ให้เลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปแล้ว โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าเกิดไม่มีใครขี่มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ขอ นี่คือลาร์ดคาเมล่าเวอร์ชันที่จะต้องทำการปรับแต่งเองโดยเฉพาะ นะ นี่จะต้องทำอย่างนี้เนาะ ทำอย่างนี้ในการจ้องมองแล้วก็ทำการเคลื่อนที่ต่างๆนานาก็เหมือนกันนะครับ ก็นี่คือหัวทีวี นี่คือ ช่วงแรกเนี่ยที่ผมเนี่ยทำการสร้างระบบ AOE ขึ้นมาในการแผนที่ ผมไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้ไหมนะระบบ AOE แต่ว่า ระบบ AOE จะออกสภาพประมาณนี้ระบบนี้คือผมติดดาบไว้ด้านหน้าทีวี แล้วก็ให้ทีวีหันหน้าไปพอมันมีคนเปิด PVP ใช่ป่ะแล้วก็โดนอันนี้ปบแตกเรียบร้อยครับ ไม่เหลืออะไร แล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีอันนี้เนาะ ฐานของเผ่าพันธุ์คาเมล่าเนาะคือฐานที่ผมสร้างไว้ แต่ถ้าเกิดใครเปิด P เนี่ยจะเป็นใครเปิด PVP จะเป็นรูปดาบนะครับนี่ เรียงอันนี้คือฐานคาเมล่านะจับศัตรูต่างๆนานานะแต่ตอนนี้ผมก็ สร้างเอามาไว้ก่อนยังไม่ได้อัปเดตแล้วจะกลับไปอัปเดตเกมรออันนี้ 2.0 นี่ทีวี 2.0 นี่คือการสร้างรูปแบบใหม่ AOE เหมือนเดิม แล้วทำไมถึงมีเส้น มันไม่ได้เพิ่มเติมแค่มีเส้น แต่ว่า มันไม่ได้เพิ่มเติมแค่มีเส้นนะสิ ทุกคนเห็นไหมครับไอ้ที่อยู่ตรงนั้นอะ แบบ เงี้ยนอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะมันก็จะต้องกลับยังไงอยู่แล้วแหละเงียว แต่ที่รู้ๆคือ ผมจะกดไอ้ลูกศรซ้ายขวานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขอให้มันกลับก่อน เฮ้ยกลับกลับกลับเฮ้ยเงียน โหกลับได้ไงวะเนี่ย เนี่ย นี่ครับ หันทีวีซ้ายและหันทีวีขวาแต่ถ้าเกิดวิ่งเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะทำการโจมตีแบบ360องศาเลยนะ มานี่ โอเคอันนี้ก็ชิดชายแล้วนะก็คือร่วม อันนี้ก็ซีให้ผมโหลดขึ้นมาเล่นกับเพื่อนนะ เป็นเอาไว้สำหรับโหมด PVP แล้วไหนขอดูหน่อยที่ว่าผู้สร้าง F1 จะทำอะไรผมใจได้มั้ง ปั๊บ จะพาโอ้โอ้โอ้ทีมนี้พากูสู่ขอบฟ้านี่อะไรครับเนี่ยโอ้โอ้ไอ้พิจาโบเดินเดิน เดิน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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยเส้นชัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้สร้าง F1 คลิปนี้จบแค่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไอผมรักทุกคนนะแต่ว่านี่คือ end credit รู้จักไหม คือผมจะมีอะไรจะบอกเอาเป็นอย่างสุดท้ายนะ เกมผีถ้าเกิดมีใครสนใจก็มาบอกได้นะแต่นั้นฉันจบแล้ว แล้วผมกำลังจะไปเปลี่ยนชื่อให้ใหม่หมดเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ดูหน้าผู้ทำ F1 ก่อน สักหนึ่งทีนะครับ ที่จริงแล้วผมไม่ได้ชื่อลักกี้ที่จริงแล้วมันผมเนี่ยสร้างขึ้นมาผมเลียนแบบแต่งตัวเหมือนลักกี้ครับแต่ว่านี่คือ Among ROV 2นะครับก็ชื่อของผมเนี่ยเอามาจากอะไรทุกคนรู้ไหม ผมเอาชื่อเนี่ยมาจาก Among Us บวก ROV แล้วก็ เลขเข้าข้างหลังแต่ตอนแรกจะเป็นเลขของซอเกียฮุนนะ456ซอเกียฮุน ทำไมเสียงยศพาไปสุดขอบฟ้าเลย นี่ดี จากการแกล้งเพื่อน ฟู ฟู เอ้ย มันติดเหนียวจังวะไอ้นี่มันติดเหนียวจัง ปุ้งปุ้ง เหนียวจังเลย โอเคพร้อม สุดขอบฟ้า เย้ โอเวอร์ลัคกี้จากช่องของคุณข้าวต้มโมไวอันนี้ก็คือบ๊อบหนึ่งอันนี้ก็ข้าวต้มโมไว สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ตื้อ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 